มาอยู่กันที่ APT Win ยี่สิบห้า K High Roller ครับ เป็นการ Head Up กันระหว่างคุณโทนี่หลินและคุณไอแซคแฮกตันครับผม คุณโทนี่หลินถือ หก ห้า off suit จากตำแหน่ง Big Blind ครับผม เจอกับคุณไอแซคแฮกตันที่ถือคู่ สิบ นะ นี่ครับ แล้ว flop ออกมาเป็น เจ็ด แปด ห้า ครับผมทำให้คุณโทนี่หลินเนี่ยถือ one pair แล้วก็ Open End นะครับ straight ครับผม นี่ครับ แต่คุณไอแซคก็ถือคู่ สิบ นะ ก็คือ overpair นะครับผม ตรงนี้คุณโทนี่หลินเลือกที่จะ lead ออกมาก่อนที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ครับ ผมว่าตรงนี้คุณไอแซค easy call นะครับ ผมว่า raise กลับไปได้ด้วยนะ เพราะว่าบอร์ดมันเปลี่ยนได้ตลอดครับตรงนี้ นี่ครับผมกำชิปขึ้นมาและเลือกที่จะ raise กลับไปนะ raise กลับไปที่สองล้านสามแสนครับผม ถ้าเพื่อนๆเป็นคุณโทนี่หลินจะเลือก action ยังไงครับตรงนี้ มี one pair และ Open End นะ นี่ครับเลือกที่จะประกาศออกมาว่า all in ครับผม แล้วคุณไอแซค snap call เลยครับ โอ้โห overpair ตรงนี้ ผมว่า easy call นะ ต้องไปดูแล้วครับ ว่าตรง turn กับ river จะมีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่าครับ ถ้าคุณไอแซคแพ้นี่คือตกรอบเลยนะครับ คุณโทนี่หลินได้แชมป์ไปเลยครับ แต่ถ้าคุณโทนี่หลินแพ้เนี่ยยังมีชิปเหลือให้ดิ้นต่อนะครับ นี่ครับ turn ออกมาเป็น หก ครับผม โอ้โหทำให้คุณโทนี่หลินนำเลยครับ two pair นะครับ vs over pair ครับผม แต่ตรงนี้คุณไอแซคก็มีเอาเยอะมากๆนะครับ มี สิบหก เอาครับ เป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะ จะเปลี่ยนหรือเปล่า และนี่ครับผมริเวอร์ออกมาเป็น สิบ ครับทำให้คุณไอแซคติดเซตไปเลยครับแซงที่ริเวอร์ครับผม โอ้โห และสำหรับใครที่ชอบ hand มันๆ อย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราไว้ด้วยครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า run good ครับผม